ตำนานผู้ผลิตมอเตอร์คอมเพรสเซอร์รายแรกในไทย แจ้งหยุดกิจการชั่วคราว หลังพบขาดทุนกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเราอีกหนึ่งข่าวนะครับ โดยบริษัทกุลธรเคอร์บี้จำกัดมหาชน ได้มีการแจ้งหยุดกิจการชั่วคราว เฉพาะบริษัทกุลธรเคอร์บี้จำกัดมหาชน ซึ่งบริษัทย่อยนะครับยังคงมีการปฏิบัติงานตามเดิม ซึ่งสาเหตุการแจ้งหยุดกิจการชั่วคราวนะครับ มีสาเหตุจากจำนวนการผลิตวัตถุดิบการลดค่าใช้จ่ายของบริษัท เนื่องจากการขาดสภาพคล่องในการซื้อวัตถุดิบเพื่อผลิตและส่งมอบ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหลักนะครับ อาทิเหล็กทองแดงที่มีความจำเป็นต้องใช้ในวงเงิน Working Capital จากธนาคารในการซื้อ โดยอยู่ระหว่างการเจรจากับธนาคาร ซึ่งสินค้าของกลุ่มกุลธรเคอร์บี้นะครับ จาก หก บริษัทหลัก ซึ่งหนึ่งในสินค้าที่โดดเด่นนั่นก็คือ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ ที่ใช้เทคโนโลยีของตนเอง นำระบบบริหารจัดการตามมาตรฐานสากลมาใช้ และได้รับการรองรับจากองค์กรการตรวจประเมินระบบที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้นะครับยังได้รับการรับรองด้านมาตรฐานคุณภาพความปลอดภัย จากสถาบันระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นซาโซจากซาอุดิอาระเบีย ออสเตรเลียสแตนดาร์ด ยู แอล จากสหรัฐอเมริกา ซี อี จากยุโรป ซี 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 จากจีน และ Q-Mark ในประเทศไทย ซึ่งบริษัทที่ผลิตคอมเพรสเซอร์นะครับ นั่นก็คือกุลธรพรีเมียร์จำกัด ตามด้วยกิจการผลิตชิ้นส่วนเหล็กหล่อ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ และกิจการผลิตยานยนต์ โดยบริษัทกุลธรเคอร์บี้ฟาวเดอรี่จำกัด กิจการตัดและแปรรูปโลหะแผ่น เพื่อจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการกิจการผลิตมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ไฟฟ้า โดยบริษัทกุลธรสตีลจำกัด กิจการผลิตลวดทองแดง อาบน้ำยาสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าและมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ เพื่อผลิตเครื่องควบคุมอุณหภูมิสำหรับตู้เย็นตู้แช่ โดยบริษัทกุลธรแมททีเรียลคอนโทรลจำกัด และสุดท้ายเป็นกิจการงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมมอเตอร์และคอมเพรสเซอร์ โดยกุลธรวิจัยและพัฒนาจำกัด ในส่วนของงบการเงินย้อนหลังของกุลธรเคอร์บี้นะครับ พบว่ามีการขาดทุนสะสมตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม โดยปี สองห้าหกสาม นะครับ ประสบภาวะขาดทุนสุทธิอยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปดจุดสอง ล้านบาท ปี สองห้าหกสี่ นะครับ ประสบภาวะขาดทุนอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง ล้านบาท ปี สองห้าหกห้า นะครับ ประสบภาวะขาดทุนอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท และปี สองห้าหกหก นะครับ ประสบภาวะขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แปดสิบจุดเก้าเก้า ล้านบาท แอดมินเจอข่าวนี้ก็ถึงกับงงเลยนะครับ เพราะคิดว่าเนื่องจาก สิบห้า ปีก่อนนะครับ ก็เคยไปทำโปรเจกต์จบเกี่ยวกับบริษัทนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แทบไม่มีอะไรให้แอดมินทำเลย เนื่องจากกระบวนการผลิตของโรงงานนี้นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ไม่คิดว่าจะมาเจอปัญหาในเรื่องของสภาพคล่อง ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND